แผงเครื่องมือ History และวิธีการใช้งาน นับตั้งแต่ Photoshop เวอร์ชัน20 อัปเดตหลังเดือนตุลาคม 2018 เป็นต้นมา เราสามารถใช้คีย์ลัด Ctrl Z สำหรับ Windows และ Command Z สำหรับ Mac เพื่อถอยหลังกระบวนการซ้ำๆ ซึ่งเวอร์ชันเก่ากว่านี้ไม่สามารถทำได้ แต่การจะถอยหลังไปได้มากหรือน้อยกว่านั้น ก็ขึ้นอยู่กับการตั้งค่า cache เพื่อดึงหน่วยความจำของเครื่องมาใช้ให้มากขึ้นนั่นเอง ซึ่งนั่นก็ไม่ได้ช่วยให้แผงเครื่องมือ History ซึ่งอยู่ในเครื่องมือที่สามารถเรียกใช้ในเมนูบาร์ส่วนของ Windows มีความน่าสนใจลดลงสักเท่าไหร่ เนื่องจากแผงเครื่องมือดังกล่าว จะแสดงกระบวนการที่ได้เคยทำไปกับงาน เราสามารถเดินหน้าหรือถอยหลังกระบวนการ เพียงแค่คลิก หรือทำการจดจำสถานะของงานล่าสุดในรูปแบบที่เรียกว่า Snapshot และยังมีลูกเล่นในการย้อนคืนเพียงบางส่วนของงาน ด้วยเครื่องมือ History Brush หรือ Eraser ได้ แผงเครื่องมือ History ดีกับผู้ใช้งานเริ่มต้นเพราะมีความสะดวก ไม่ต้องจดจำคีย์ลัด แต่มีข้อเสียตรงที่ไม่สามารถจดจำขั้นตอนก่อนหน้า หรือย้อนกลับไปเพื่อแก้ไขค่าพารามิเตอร์เพียงบางอย่าง ซึ่งต้องการความละเอียดในงานที่มากกว่าได้ ยกตัวอย่างเช่นเราได้ทำการปรับค่าความสว่างไว้ 60 หน่วย แต่มารู้เอาทีหลังว่าควรใช้แค่ 40 ก็เพียงพอ การย้อนด้วยแผงเครื่องมือ History จะเป็นการลบขั้นตอนการเพิ่มแสงไปเลย ดังนั้นสำหรับผู้ที่เก่ง Photoshop ในส่วนของ layer ระดับหนึ่ง จะทราบว่ามีวิธีที่ดีกว่านี้ในการย้อนกลับไปแก้ไขในรูปแบบที่เรียกว่า layer ปรับแต่ง แต่ถ้าถามว่าแผงเครื่องมือนี้ยังจำเป็นสำหรับผู้ใช้ Photoshop CC อยู่หรือไม่ ไม่ว่าจะอย่างไรมันก็ยังจำเป็นสำหรับการทำงานอยู่ดี